เราจะมาดูกันว่าในบรรดาผู้ชมทั้งหมดเนี่ยใครคือยอดนักสืบที่แท้จริง อยากจะรู้ว่าการอนุมานของใครมันจะเจ๋งที่สุด
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิก พร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง สนับสนุนโดยนันยางรองเท้าที่ใส่ตั้งแต่เด็กยันโต
ที่หน้าห้องน้ำสาธารณะแห่งหนึ่ง มีผู้ชายน่าสงสัยยืนอยู่ห้าคน คนแรกเขามีชื่อว่าโยง ในมือถือแก้วกาแฟอยู่ คนที่สองชื่อว่าโกรน ในมือเขาถือขนม คนที่สามชื่อว่ากล้าม ในมือเขาถือดอกไม้ คนที่สี่ชื่อขาว ในมือเขามีมีด และคนสุดท้ายคนที่ห้าชื่อจอร์จในมือเขามีน่องไก่ ทั้งห้าคนนี้เป็นเพื่อนกันแล้วก็รักกันมากด้วย เมื่อมายืนพร้อมหน้ากัน โย่งได้ชวนขาวไปเข้าห้องน้ำ
เฮ้ยขาวกูปวดฉี่
กินกาแฟมากไปหรือเปล่าเนี่ย เออพอดีเลยปวดฉี่เหมือนกัน
อ้าวมึงกินมีดมากไปเหรอ
โย่งที่ถือแก้วกาแฟกับขาวที่ถือมีดได้เข้าห้องน้ำไปสักพักหนึ่งแล้วก็ออกมา ต่อมาโกรนกับกล้ามก็ปวดฉี่เหมือนกัน
กล้ามกูปัสสาวะจะไหลย้อนสอน ปวดฉี่ไปเป็นเพื่อนหน่อย เออ ไปก็ไป
โกรนที่ถือขนมกับกล้ามที่ถือดอกไม้ก็ได้เข้าห้องน้ำไปพร้อมกัน สักพักหนึ่งกล้ามก็ออกมาแต่โกรนไม่ได้ออกมาด้วย
อ้าวเฮ้ยกล้ามไอ้โกรนไปไหนอะ
มันเข้าห้องน้ำนานกูก็เลยออกมาก่อน
สงสัยกินหอยหลอดมากไป
และในเวลาต่อมาจอร์จผู้ที่ในมือถือน่องไก่ก็ปวดฉี่
ขออนุญาตไปปัสสาวะ
ไปได้นักเรียน
จอร์จก็ได้เดินเข้าห้องน้ำไปคนเดียว แล้วสักพักก็ออกมา แต่ว่าจอร์จก็มาเพียงคนเดียว
อ้าวจอร์จไล่โกรธนะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่เห็นเลย
จอร์จบอกว่าไม่เห็นโกรนดูเหมือนว่าตอนนั้นจอร์จจะอยู่ในห้องน้ำเพียงคนเดียว แต่โยงรู้สึกเป็นห่วงโกรนมาก โยงก็เลยขออาสาตามไปดู
ไม่ใช่ว่ามันตกส้วมตายไปแล้วหรอวะกูเป็นห่วงเดี๋ยวกูขอไปดูมันก่อนมันยิ่งติดหนี้กูยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
แล้วโยงก็เดินเข้าห้องน้ำไปเพียงคนเดียว แต่ในทันใดนั้นเองโยงก็วิ่งกลับออกมาแล้วบอกว่า
เฮ้ยพวกเราไอ้โกรนตาย
ทุกคนตกใจมากจึงรีบวิ่งเข้าไปดูในห้องน้ำเมื่อทุกคนเข้ามาดูในห้องน้ำก็เห็นโกรนนอนตายอยู่กับพื้นห้องน้ำนั้น ทุกคนก็ตกใจเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าบทสนทนาของพวกเขานั้น มันก็ดูมีอะไรบางอย่างแปลกๆ
ใคร ใครวะใครโกรนตายได้ยังไง มีใครที่เกลียดไอ้โกรนหรือเปล่า
ดูเหมือนว่าจะเป็นทั้งหมู่บ้านนะ
มันเกิดขึ้นได้ยังไงแปลกมากเลย ใครเอามีดแทงไอ้โกรนวะ อะไรมองกูทำไม
จอร์จรู้ได้ยังไงว่าโกรนโดนมีดแทง
เอาแล้วคนเราจะตายด้วยอะไรได้ล่ะเสียงปืนก็ไม่ได้ยินนะอีกอย่างไอ้กล้ามมันเป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอว่าใครเป็นคนฆ่าไอ้โกรนเออว่ะกล้ามมึงรู้ได้ไงว่ามีใครฆ่าไอ้โกรนก็มันนอนตายอยู่ตรงนี้ไงคิดว่ามันนอนเล่นเหรอ
เฮ้ยกล้ามมึงเป็นคนที่เดินมาเข้าห้องน้ำพร้อมไอ้โกรนไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่แต่ก็อย่างที่บอกไงว่าไอ้โกรนมันอยู่ต่อกูออกมาก่อนถ้าจะสงสัยกูนะทำไมไม่สงสัยคนที่มีอาวุธล่ะ อ้าวเฮ้ยเล็งมาทางกูใช่กูมีมีดก็จริงแต่ว่ากูไม่ได้เข้าห้องน้ำเพราะไม่โกรธนะ
แต่ขามึงเป็นคนเดียวที่มีอาวุธนะเนี่ยมึงคิดว่าไอ้กล้ามมันจะใช้ดอกไม้ฟาดหัวไอ้โกรนตายเหรอ
ก็ไม่คิดหรอกแต่ดูแล้วลักษณะศพไอ้โกรนมันตายด้วยของมีคมจริงๆนะอ้าวเฮ้ยโย่งมึงเป็นคนพบศพคนแรกไม่ใช่หรอ
ใช่แล้วกูคือผู้โชคดีพบศพคนแรกเลยเจริญแท้ๆ
โย่งพบศพคนแรกเหรอมึงนั่นแหละน่าสงสัยที่สุดแล้ว
อ้าวไงเป็นงี้ไปได้วะแค่พบศพคนแรกก็น่าสงสัยเลยเหรอ
ก็ใช่ดิก่อนหน้านี้ยังไม่มีใครพบศพไอ้โกรนเลยตอนไอ้จอร์ดออกมาก็บอกว่าไม่เห็นไอ้โกรน
เฮ้ยเดี๋ยวนะจอร์จตอนมึงเข้ามาบอกว่าไม่เห็นไอ้โกรน มันเป็นไปได้เหรอไอ้โกรนมันก็อยู่ในนี้แหละไม่งั้นศพมันจะอยู่ในนี้ได้ยังไงอย่าบอกนะว่ามีใครฆ่าไอ้โกรนข้างนอกแล้วก็ลากศพเข้ามาในนี้พวกเราอยู่ข้างนอกกันหมดนะเว้ย
แต่กูไม่เห็นจริงๆนะถ้าสมมติกูเห็นศพไอ้โกรนจริงอ่ะกูก็ต้องรีบตกใจมาบอกพวกมึงแล้วดิ จอร์ดที่มึงไม่ตกใจรีบออกมาบอกเป็นเพราะว่ามึงนั่นแหละเป็นคนฆ่าไอ้โกรนหรือเปล่ากูจะใช้น่องไก่แทงมันเหรอ
เอาละสิกลายเป็นว่าทุกคนนี่ต้องสงสัยกันหมดเลยในเมื่อทุกคนต้องสงสัยกันหมดแล้วควรจะทำยังไงต่อ ต่อไปเราจะทำการสอบถามเป็นรายบุคคลโดยที่เราจะเริ่มต้นจากคนที่มีอาวุธก่อน
มึงหรือเปล่าโคบานเป็นฆาตกรเห็นมายืนอยู่ตั้งนานแล้วนิ่งๆ
จะบ้าเหรอผมเป็นนักสืบเอาละคุณขาวผมขอสอบสวนนิดนึงคำให้การของพวกคุณนั้นมันสำคัญมากเพราะมันอาจจะสื่อออกมาได้เลยว่าใครโกหกใครคือฆาตกร
ไม่ใช่ว่าโกรธมันฆ่าตัวตายเองหรอวะหรือว่ามันทำอะไรตายเอง
ไม่ใช่ครับ
มึงรู้ได้ไง
คนทำคลิปบอกว่าไม่ใช่
โอเคไม่ใช่ก็ไม่ใช่
เอาล่ะคุณขาวผู้ถือมีดเข้ามาในห้องน้ำทำไมถึงต้องฆ่าคุณโกรนครับ
กูไม่ได้ฆ่ากูก็อยู่ของกูดีๆหน้าห้องน้ำ
นอกจากหน้าห้องน้ำคุณได้ไปไหนอีกไหม
ก็เข้ามาในห้องน้ำนี่แหละมาฉี่พร้อมกับไอ้โย่งเสร็จแล้วก็ออกไปตอนนั้นไอ้โกรนก็ยังอยู่ข้างนอกอยู่เลย
ครับแล้วสังเกตเห็นอะไรแปลกๆในห้องน้ำบ้างไหม
ไม่มีมีแค่กูกับไอ้โย่งสองคนแค่นั้นแหละไม่มีอะไรแปลกทั้งสิ้น
โอเคขอบคุณครับ นั่นน่ะสินะคุณขาวถึงแม้ว่าจะถือมีดแต่ดูไม่เหมือนฆาตกรเลยแต่ทำไมคุณโกรธถึงตายด้วยของมีคมได้มันจะเป็นไปได้ไหมนะที่คุณขาวมีวิธีแทงคุณโกรธโดยไม่ให้ใครคนอื่นรู้ตัว ต่อไปคุณกล้ามครับ
กูไม่ได้ฆ่า
ใจเย็นๆขอถามก่อนคุณกล้ามคุณเข้าห้องน้ำพร้อมกับคุณโกรนใช่หรือไม่
ใช่เข้ามาพร้อมกันเลยไอ้โกรธมันปวดฉี่
แล้วคุณกล้ามไม่ปวดเหรอ
เฮ้ยไม่ปวดเข้ามาเป็นเพื่อนมันเฉยๆเสร็จแล้วมันอยู่นานเกินไปไงก็เลยออก
ปวดฉี่แล้วอยู่นานเกินไป ก็เลยออกมาก่อน
ใช่เป็นอย่างนั้นแหละ
คุณกล้ามถือแต่ช่อดอกไม้ก็ไม่น่าที่จะใช้เป็นอาวุธได้นะ เอ๊ะว่าแต่ขนมของคุณโกรธละหายไปไหน
จะรู้ไหมมันห่วงจะตายไม่กล้าแย่งของมันหรอก
อ๋อโอเคครับขอบคุณมาก ต่อไปคุณจอร์จ
ถามมาได้เลยกูบริสุทธิ์ผุดผ่องโสดซิงจอร์จมึงมีลูกแล้วรูจมูกกูยังซิงอยู่
คุณจอร์จคุณบอกว่าตอนคุณเข้ามาฉี่เนี่ยไม่เห็นคุณโกรธเลยจริงเหรอ
จริงไม่เห็นมันเลย
แล้วมีคนอื่นอยู่ในห้องนี้อีกไหมนอกจากคุณน่ะ
ไม่มีมีกูคนเดียวเลยน่ะตรงพื้นก็ไม่มีศพไอ้โกรธนะตอนกูเข้ามา
ไม่มีเลยงั้นเหรอ เอถ้าคุณจอร์จพูดจริงแปลว่าคุณโกรธไม่ได้อยู่ในห้องน้ำณตอนนั้นเอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าไม่มีศพคุณโกรธในห้องนี้จริงๆแปลว่าคุณกล้ามก็บริสุทธิ์สิเพราะว่าถ้าคุณกล้ามได้ฆ่าคุณโกรธแล้วน่ะยังไงก็ต้องมีศพอยู่ที่พื้นและคุณจอร์จก็ต้องเห็นแต่ถ้าบอกว่าไม่เห็นก่อนหน้านี้คุณจอร์จอาจจะเป็นฆาตกรแต่คุณจอร์จถือน่องไก่แต่ที่มันน่าสงสัยที่สุดเลยก็คือถ้าสมมติคุณจอร์จเป็นฆาตกรนะคุณจอร์จก็ควรจะรีบออกมาบอกคนอื่นสิว่าเห็นคุณโกรธตายคุณจอร์จจะได้ดูเป็นผู้บริสุทธิ์และถ้าเกิดว่าคุณจอร์จไม่ใช่ฆาตกรทำไมคุณจอร์จไม่เห็นใครในห้องนี้เลยอย่างที่เขาบอกคุณจอร์จแล้วก่อนที่คุณจะออกจากห้องน้ำเนี่ยมีอะไรผิดสังเกตไหม
สิ่งที่ผิดสังเกตเหรอไม่นะไม่แน่ใจไม่ได้สังเกตอะไรเลย
โอเคขอบคุณครับต่อไปคุณโย่ง
ถามมาเลยกูรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าเป็นฆาตกรซะหรอก
อ่ะจะตอบเท่าที่รู้
คุณเข้าห้องน้ำพร้อมกับคุณขาว
ถั่วต้มเข้าพร้อมกัน
เห็นมีอะไรที่รู้สึกแปลกตาบ้างไหมคุณขาวได้ทำอะไรกับมีดไหม
ไม่นะตอนมันฉี่มันก็เอามีดวางไว้ตรงข้างบนน่ะพอมันฉี่เสร็จมันก็เอามีดลงมาเหมือนเดิม
คุณรู้ได้ยังไง
กูแอบดูมันฉี่
ไอโยงไอโรคจิต
แล้วตอนที่คุณออกมาคุณโกรนกับคุณกล้ามเข้าห้องน้ำไปพร้อมกันน่ะมีอะไรผิดสังเกตไหม
ไม่มีนะปกติดีเลยไอ้โกรนมันเป็นคนปวดฉี่ไอ้กล้ามตามเข้าไปเฉยๆ
อ้าวแล้วคุณรู้ได้ไงว่าคุณกล้ามไม่ได้ฉี่ด้วย
ก็ไอ้โกรนมันเป็นคนชวนไอ้กล้ามไปไงไอ้กล้ามก็ไม่ได้ดูกระตือรือร้นที่อยากจะปวดฉี่ซะหน่อย
มึงพูดเหมือนมึงแอบดูกูเลยนะเนี่ย
อ่ะงั้นมาคำถามสำคัญ ทำไมคุณถึงเข้าห้องน้ำมาคนเดียวในตอนที่คุณโกรนหายไป
เอาโคบานก็แค่มาตามเพื่อนที่อยู่ในห้องน้ำมันจะต้องมากันทั้งหมู่คณะเลยเหรอกูมาตามมันคนเดียวนะถูกแล้ว
มีเหตุผลครับ แล้วตอนที่คุณเข้ามาเห็นครั้งแรกเลยน่ะมันเป็นยังไง
ไอ้โกรธมันก็นอนอยู่กลางพื้นแบบนี้เลยพอกูเห็นปุ๊บกูตกใจรีบออกไปบอกเพื่อนมาดูนี่แหละ
อ๋องั้นนี่เองขอบคุณครับ บอกเลยว่าทุกคนล้วนมีความน่าสงสัยหมดเริ่มตั้งแต่คุณโย่งเมื่อกี้เลยเรามาลองช่วยกันอนุมานดูนะคุณโย่งมีพิรุธในเรื่องที่ว่าพอเห็นเพื่อนนอนสลบอยู่ที่พื้นน่ะแทนที่จะมาดูก่อนว่าเพื่อนเป็นอะไรกลายเป็นว่ารีบไปตามคนอื่นมาดูแบบนี้มันแปลกมากต่อมาก็คือพิรุธของคุณจอร์จคุณจอร์จเข้าห้องน้ำเป็นคนสุดท้ายทั้งๆที่คุณจอร์จเองก็รู้ว่าคุณโกรน่ะยังอยู่ในนั้นแต่คุณจอร์จก็ดันไม่สงสัยอะไรเลยถ้าเป็นคนทั่วไปก็ต้องสงสัยแล้วที่กล้ามบอกว่าโกรนอยู่ในห้องน้ำทำไมเราถึงไม่เห็นล่ะ ต่อมาเป็นพิรุธของคุณกล้ามคุณกล้ามบอกว่าคุณโกรนฉี่แต่ฉี่นานมากก็เลยออกมาก่อน คนเรามันจะฉี่ได้นานสุดสักเท่าไหร่กัน ถ้าบอกว่าคุณโกรนปวดท้องเข้าห้องน้ำแบบนี้ยังพอว่า แต่บอกว่าคุณโกรนฉี่นาน มันฟังไม่ค่อยขึ้นนะ ต่อมาเป็นพิรุธของคุณขาว คุณขาวเป็นคนเดียวที่มีอาวุธอยู่ในมือ และจากที่คุณขาวพูดมาน่ะ มันดูเหมือนว่าคุณขาวบริสุทธิ์ บริสุทธิ์เกินไป บริสุทธิ์กว่าทุกคน คนบริสุทธิ์เนี่ยแหละน่ากลัวที่สุด หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือฆาตกรโดยปกตินะมักจะวางแผนเวลาแก้ตัวมาเป็นอย่างดีทำให้ลื่นไหลจับผิดไม่ได้ คุณขาวก็อาจจะอยู่ในเกณฑ์นั้น เพราะว่าดูลื่นไหลเกินไปดูบริสุทธิ์เกินไป แล้วสรุปว่าใครกันล่ะที่น่าจะเป็นฆาตกรฆ่าคุณโกรน คุณคิดว่าใครคือฆาตกร ใครอนุมานได้ดูมีเหตุผลมากที่สุดเดี๋ยวจะปักหมุดให้